พุ่นน่ะเข้าอีกแล้วพุ่นน่ะลองลัดอ่ะ อุ้ยแต่ปลาโดใหญ่เว้ย อ่อนอ่อนอ่อนอ่ะ ดินคักแท้ดินคักแท้ ปุ่นอ่ะ จากเลยเว้ย <laughs> ขยัน
ปลากันนางโง่พูดเด้อ มันยังพอลองก่อน 3 เซนครึ่งด้วยนะ
ปุ่นอ่ะเข้าอีกแล้วปุ่นอ่ะลองลัดอ่ะ ทุกรอบเลยนะ ได้หลายแล้วปลากระตัวใหญ่เนาะ
เอาจะออกแต่ละเอาแต่ละ ไม่เอา ออกบอกพี่ตะหลิวะ
เข้าอีกแล้ว สองเลยบาทละสองบาทละสามเลยนะ
มันคือโคก ตะนุน ลูกมันตัก แต่ไม้มันจะโคตรดีอยู่
ลองรับทีอีกแล้วนั่นสองตัวเลย
ใช่ได้ร้อง พ่อเนี่ย ก็เดียวก็จ้างกินเหล้าไปยัง
มันเล่นจะไปให้ไปยุ่ยเลย ขนาด ที่มาถึงลั่นหน้าของเรา ที่มาให้น้อง2 โล
เดินเหยียบก็ได้ตัดกันแล้วครับ
เนี่ยมาป่าสร้างเยอะ
ได้ตัดเรื่อยๆอยู่
ขนาดว่า
ทีอีกแล้วปุ่นอ่ะสองเลยปุ่น
มันลัดตาก็มัน
ด้านน่ะ บาทสองบาทสามเลยครับน้ำลึกเลย
เครียดแล้วล่ะคือปลา ที่ได้จับ ไปหลายข้างนี่
ออกตา ออก
ทำไม
เอาไปไหนรู้เนี่ย ใช้จ่ายถ้าเราออกไปเนี่ยนะ
หากันบอก
นั่นน่ะมันหาที่เดี๋ยวที่ไหนฮะน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ สองตัวเลย
มาได้ตัวคนนี้ไง โอ้ตายเอาได้เลยเนี่ย
เอาได้บอกปล่อยไปก่อนเดี๋ยวค่อยยกเอา
เอาไฟจากโต
เอาได้
ไฟจากโตบอก
น้ำลึกเอาปลายากครับ
ไม่ได้หัวใจอะ คนไม่ใช่หัวใจ
โอ้เจ๊กลี่อ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
จะได้หรือไม่ได้จะได้หรือไม่ได้
กลางน้ำไปได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะให้เบียบก็ได้อ่ะน่ะลองรัดกระทึกเอาถึกสามปากเลยบัดนี้ เข้าแล้วครับมาเลยครับ
นี่นะแต่จะรักเลยต้องเดินอย่าง
คนละตัว คนละตัวคนละตัว
ได้
คนละตัวเลยรอบนี้ถึกพร้อมกันเข้าพร้อมกัน
บอก ทำกันร้านมันเป็นยัง
เป็นไงเวลา
หญ้ามันเน่าเนาะ โอ้ย จะล้านก็ไปอ่ะ
มาดอกไปลาก็ลงไปแล้ว
ล้านก็ต้นตาล
แล้วต้นตาลคือว่า
เด็กบัดนี้สองโถพ่อพ่อก็รัก
ฝานเบิดเนาะ นั่นน่ะเขาได้ซ้ำ
ไม่ได้กลับบ้านง่ายเราพบเจ้ายี่แดงเอ้ย ตายอย่างค้าย้อยุ่นเจ๊กลี่
โอ้ยตาที่ไม่รับเชิญ
ตัด อันน่ะ โดดแล้วครับ
ไอ้ตัวนี้ออกจ้ะ
เพื่อนตัวนั่นหรือ ยังก็ดีอีกแต่
เอาสองตัวด้วย
เอาสองตัว
น้ำยานมเส้นน้ำยานมเส้นน้ำยานมเส้น ตกป่ะเว้ย
เจอกันจะติดวันเสาร์ได้ต้องดังเจอแน่
เฮ็ดไว้ตัวนี้หลายที่บูด กลับแล้วครับรองรับมารถคนละคัน จะได้หลายอยู่แล้วครับมือเนี่ย ว่าหมอลงยอ หาเส้น ยอห่างแล้วก็ปลามีตัวงาม ถือดูว่าเขามาละสองมาละสาม หลักลงเลือกได้
ที่แรกกับเพื่อน
แล้วแต่ผู้หมานแล้วครับหาปลาวัดดวงกันไป แต่ความสามารถ
ยังหกมันเนี่ย เธอต่ำกู โอ้ยต่ำเอวกูหัก
ปลาดูอ่ะ
ปลาโดใหญ่
มาโดนต่ำเอวหัก
โอ้
โอ้ยต่ำเอว
ปลาโดใหญ่ชะโดใหญ่พวดเนี่ย จุก
ต่ำเอวเฮ้ยต่ำเอวดึงตึกเลยดู
คือมันใหญ่หนีซะเลย
โอ้ยมันหักต่ำทุกข้าง
มันตัวใหญ่
ปวดมันไหน
เอาแต่ปลาโดอะ <laughs> ปลานิน เราเวียงปลาโดมาสูนย้อน อันหูนั่นหูเก้ามันแต่มองหูน่ะ
เออพักกระโดด
ไม่ปลาโดอันเก้า
กระโดดก็ อันนี้กำลังไงโอ้ยมันติดแข้งใส่ตัวน้อยนี่
ศูนย์อย่างแหง โอ้ตลบหลังอ่ะยายลาสามตัวเลยแล้ว
เอ อเชียร์ในแม่แม่นบ่
สามตัวเลยสามตัวเลยสวยๆ งามๆ
ก็น่าถือหลายเนี่ยมึงเลิกนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาก็300ที่ชอบ
ส่งท้ายแต่
อ่า
ออกแต่นี่นะ เตะว่าจะออกอ่ะ
ทายกูยัง
อยากโชว์เลยนะ
จากโชว์กับ
มึงทายกูยัง
มาแล้วมาแล้ว อยู่ตื้นๆวะอยู่ลึกบ่ยังมัดอยู่
โอ้โหลองดูสิ
หลานอยู่แต่ละวันได้เวลา
ฮะ อุ้ยแต่ปลาโดใหญ่ไป
ว่าจะกระโดด ลาดหลัง
ระแวงแต่ปลาโดเนาะ
เรายังปลาโดดต่ำแมวกัน ปลากำลังที่เล่นน่ะ
รอคอยมานานแสนโดน
ไม่เล่นตอนนี้แล้วที่ค่ำเรา <laughs> มากันได้
รอคอยเถอะ
กระโดดมาตื่นที่ดอกกระโดด
อันเด้ สองตัว พอได้เล็มพอได้เล็ม ช่วงเย็นๆพอได้เล็มนะครับหรือผมตั้งก็ได้ ดูตื่นแต่ย้ำแรง
แล้วลงรัดนะ
ตัวน้อย <laughs> ศูนย์
ดินแฮะ
โอ้มาแล้วแต่ฝูงอ่ะ มาแล้ว ดินทั่วย้อแทบทองตัว
สาม พ่อแม่ป่าหัวแข็ง
เป็นเจ้าของปลาถ้ายังนับปลาได้สองตัวเนาะ
ยันฮะที่คุณเนี่ยไหนอ่ะ
สีตัวน้อย
เชียร์เถอะ อะไร ก็จะมา
เด้ <laughs> มาแล้วเด้หนึ่งตัว
ไปมาไปมา
รางวัลปลอบใจ <laughs> ใส่ปลาแห้ง เฮ้ยดินแห้งเท่าไหร่ เฮ้ยมันจะตัวใหญ่ไป ศูนย์แล้ว
น่ะโอ้นั่นน่ะ
<laughs> อันสองตัว <laughs> หลังตากแดดดีด้วยซ้ำเนี่ย
เนาะ
ใส่ปลาแห้ง4 เซน หาวแท้อุ้ย
เออไปบาง
หนึ่งตัว นี่มาหาเสียนย้อครับ ยายเบียบยายลาเสียนจุแล้วก็ยายปานีครับอยู่ไก่หมู เสียนหลี่เคียงหมูครับนี่นะ หลี่ โอ้มาแล้วปิดท้ายแล้ว ส่งท้ายแล้ว
ได้แล้วลงท่าแล้ว
ส่งท้ายแล้วครับส่งท้ายแล้วครับปลาฝูง3 ตัว
สิแม่ เมียมา
จึงสี่นะไหมเด้
นี่คือตั้งนี่นะ
นั่นหนึ่งตัวแล้ว สองตัว สามตัวนั่น สามตัวครับ ไซปลาแห้ง
ได้ไม่ได้
รอดพอดีนั่น รอดเซน ศูนย์หยัง ศูนย์อะไร
ค่อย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 
อึ๊บอุ้ยเก็บออก มาแววมาแวว สวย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  ศูนย์หยังนั่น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  นั่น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 เอ้ยสองตัวสองตัว ใส่เนี่ยคือที่หลายผมว่า รอแม่น้ำป่าสักตอนนี้ งูใส่เนี่ยรอดแล้วท่านเจลี่
แต่
ใส่5 เซนน่ะ คุณนี่ปานนี้ถึงดู คุณ นี่หนึ่งตัว นั่นมันเป็นฝูงเนาะ ใส่ซ้ำเนี่ย
คืออย่างเอามันเป็นโศก
โดดออกเฉย ปึ๊บปึ๊บ ตัวนึงถือข้างนอกนั่น จับได้เลยอยู่ครับ ช่วงแรงๆลมสงัดช่วงนี้ไม่มีลมนะครับลม
อยู่ข้างนอก ลูกจม
ไม่แรงเหมือนช่วงเช้า ตอนเช้าลมแรงมากอันนี้ลมเริ่มเงียบแล้วช่วงเย็นๆ ตะวันเริ่มลับขอบฟ้าแล้วครับวันนี้ เวลาเซียนยอเริ่มเก็บอุปกรณ์แล้วครับ เดี๋ยวมาสรุปปลาเบิ้งกันครับว่ามื้อนี้สิหมานส่ำใดช่วงบ่าย ได้หลายช่วงบ่าย
สั่งยามันแปดกิน
ก็วางท้ายรถ
ถึงแล้ว นั่นยากๆเลยจด เหยียบอยู่กับยางนี่บ่เปลี่ยนสี
ปลาเซียนลี่เขียงหมูครับนี่แต่ปลานิลแล้วครับมื้อนี้ หมายมื้อนี้มีแต่ปลานิลมานี่มารอบที่3แล้วครับ ก็หมานสุดรอบแล้วครับแต่ว่าได้น้อยได้หลายบ่แต่ละรอบบ่เท่ากันนะ แต่ผู้หมานนี่ก็ได้11โลครับ ช่วงเช้าได้ปลาพูละน้อยครับพูละ2โล3โลช่วงบ่ายมาหาแรงหมานได้ปลาหลาย ได้9โลครับเจนลี่ ช่วงแรงหมานอยู่ ปลาตัวงาม
มัน
เสียนคนอื่นก็กำลังเก็บอุปกรณ์ครับกำลังมั่งจอ เดี๋ยวมาสรุปเบิ่ง เดี๋ยวจะได้หลายกันมื้อนี้
ไงนี้หนักลงไงนี้ที่ได้หลายแท้
เวลาว่าเดี๋ยวจาก3โลมื้อนี้ครับเขาเบิ่งได้จากโลมื้อเช้านี้ได้โล3ขีด
ได้สามแน่เลย
ขาดอยู่โล7ขีดที่พอ3โลถึงว่า เรื่องว่าช่วงบ่ายที่ได้หลายส่ำใดช่วงแลง หลายอยู่เกินอยู่บ่ <laughs> แต่ปานนี้ได้แบกมาเลย
ยกหม้อห้างรอปลาตัวนี้
น้อยจะจากเส้นมือเนี่ย ใส่ซีเส้นด้วยกัน ระวังท้ายรถจังบ่เป็นฝุ่นปลา ทางท้ายรถเลย
สวัสดีครับ
เดินวางนั่นละเดี๋ยวสั่งให้ โอ้ยป่านนี้ได้หลายโอ้ยรักเกินแล้ว3 โล
โอ้ได้หลายเท่าน่ะ
โอ้ มันช่วงบ่ายครับเดี๋ยวมาสรุปเบิ้งสั่งเบิ้ง เดี๋ยวปลายไม่เบียบ โอ้ นี่ก็ได้มีตัวงาม
มีคนได้หลายๆตรงงามเลย
มานอยู่ช่วงบ่ายเนาะเยอะอยู่ เอาละเดียว3 โลครับช่วงบ่ายก็ได้6 โล 8 ขีด ได้หลายกว่าเขาสมด้วย6 โล 8 ขีดปุ่นนะ ของยายปานี้ได้6 โล
ไป78ทั้งเช้านี่
เป็น8 โลเนาะ
8 โลทั้งมื้อเช้า
ของยายลาก็เป็น7 โล 8 โลกันได้ของยายลา ของยายเบียบอีก6 โล 2 ขีด ก็เป็น9 โล เบียบได้9 โล
ไม่ได้แต่
พี่ลาก็ได้8 โลกันบ่แพ้เขาหรอก
9 8 9จุดอีสาลีได้11จ้ะ
11 โล
สู้ยังได้หลาย
9 10 11เออลื่น2 โล
เซรีได้11 โล
มาป่าน้องนี่ก็บอกเอาจุดเจ้าเดี๋ยวแปดจุดแปด
ก็ถือว่าได้อยู่เนาะมีลาเนาะนี่เกณฑ์อยู่เนาะ ก็เดี๋ยว3 โลนึงเนาะ
เป็นล่าง
ได้เกินมาตั้งหลาย หมอได้หลายอยู่รองรัดอ่ะ เช่นจูช่วงบ่ายก็ได้
สั่งก่อน
2 โล 2 โล 6 ขีดครับช่วงเช้า มึงช่วงบ่ายเอาวังถึงรุด
นี่ 9 โล
วังถึง
6 7 8นี่ของใครนะ
ของนี่ละ
ขึ้นมาเอาใส่อีกเด้อ
นี่ละ6 โล 8บอกก็ได้8 โลเขาด้วยนี่ละก็ได้เช้านี้ด้วยโล 3 ขีด
เออได้6 โล 9 โล ดูได้10 โล 10 โลอยู่นะ
ว่าตะเลิดกิโลนั่นหลังนี่วะ
โอ้ย
ของเซนจูได้9 กิโล 6 ขีดครับเมื่อเช้านี้ได้2 โล 6 ขีด ก็เป็น12 กิโลครับของเซนจูได้หลายอยู่
เนี่ยไม่ได้มองหลังม้าคน
12 กิโล ของเซนลี่ได้11 โล ได้หลายกว่าเซนลี่
บัวว่างั้นเนาะ
1 กิโลมึงปลาขาวหัวแข็งไงครับ ปลากระบอก
บ่ได้ก็ได้
ตัวไงครับ แต่ว่าบ่ค่อยพอนะครับ
ลงข้าว
พ่อมีตัวเดียวเท่านี้นะครับเบิดมือ
ตัวใหญ่
นี่ส่วนมากอ่ะเป็นปลานิลล้วนๆล่ะ
ลงข้าวก็เจอว่ะ
มันจะปลานิล
ก็ได้ห่างๆ
เนี่ย
งาม
ฮะ
หมานอยู่ครับมื้อนี้หมานทุกคน เส้นย่อก็ถือว่า
หารองเท้าก็เจอ
หมานอยู่ ตอนเช้าบ่ค่อยหมานมาหมานค่ำบ่าย มื้อนี้ก็ขึ้นค่ำน้อยนึงแล้วครับมาสวย
มาสวยมันสิ
มาสวยขึ้นค่ำน้อยนึง
4 โมง
ไม่แล้ว
หมานอยู่ครับ เส้นย่อกับหมานทุกคนอยู่แล้วแต่ผู้หมานหน่อยหมานหลายแล้วครับยกย่อวัดดวงไปแล้วแต่ ผู้ใดดวงดีกับหมานก็มู่ เพราะว่ายกย่อคือการวัดดวงครับยกไปเรื่อยๆไม่รู้จะถือปลาตอนใดนะครับปลาจะมาตอนใดไม่รู้ คลิปหน้าที่ไปหากินทางใดนะครับเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา ตอนนี้ก็ทางช่องก็มีเพจนะครับเพจทำมาหากินถิ่นไทยก็สามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook แฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับสามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทางและจะสะดวกนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ